สวัสดีครับผม Nut Drive หกแปด จากเพจ Nut Drive หกแปด แต่งรถชุดแต่งรถยนต์ลิขสิทธิ์แท้จากค่าย TERSTUDIO นะครับ แล้ววันนี้ครับผมก็อยู่กันที่อีซูซุเมโทรสาขาชัยพฤกษ์นะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็จะมาพบกับรถ Isuzu Mu X อีกเช่นเคยนะครับ กับชุดแต่ง Wazuma X จากบริษัท TMC Autowork นะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะตกแต่งกันถึง สิบเจ็ด ชิ้นเลยทีเดียว แล้ววันนี้เนี่ยเราก็ยังมีสาระดีๆ จากเจ้าของช่อง YouTube ดังนะครับ นั่นก็คือช่องอิดอีซูซุนั่นเองนะครับ ซึ่งวันนี้เราจะได้เจอกับพี่อิดอีซูซุตัวจริงเสียงจริงอย่างแน่นอนนะครับ ซึ่งวันนี้จะมาให้ความรู้นะครับ เกี่ยวกับถ้าลูกค้ากำลังมี plan นะครับที่จะออกรถ Isuzu Mu X นะครับ ต้องรู้เป็นอย่างยิ่งนะครับ เอาละครับ และก่อนที่เราจะพบกับสาระในวันนี้นะครับ เพื่อนๆที่ยังไม่ได้กดไลค์กดติดตามนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางเพจนะครับ หรือช่องทาง YouTube นะครับ Nut Drive หกแปด แต่งรถชุดแต่งรถยนต์ลิขสิทธิ์แท้นะครับ รบกวนเพื่อนๆนะครับ เข้าไปกดไลค์กดติดตามให้หน่อยนะครับ เพื่อเป็นการเปิดการมองเห็นนะครับ แล้วก็ถ้าเรามีคลิปสาระดีๆ แบบนี้อีกนะครับ ท่านผู้ชมจะได้รับชมก่อนใครเลยทีเดียว เอาละครับ ถ้าอย่างนั้นได้เวลาแล้ว เดี๋ยวเราไปพบกับสาระในวันนี้เลยดีกว่า ไปครับ และตอนนี้นะครับผมก็อยู่กับเจ้าของนะครับช่อง YouTube ดังนะครับ พี่อิดอีซูซุนั่นเองนะครับ สวัสดีครับพี่อิดครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมอิดอีซูซุเมโทรชัยพฤกษ์นะครับ เป็นเซลล์อีซูซุประจำสาขาเมโทรชัยพฤกษ์นะครับ ก็เป็นถ้าเอาหลักๆเลยก็คือขาย MU-X เป็นหลักเลยแหละของอีซูซุ
สุดยอดตัวเลขมาไม่น้อย อย่างนี้ครับพี่อิดครับ
ครับผม
ผมเนี่ยก็รับออเดอร์พี่อิดประจำ
จ้ะ
อยากถามเทคนิคพี่อิดหน่อยทำไมทำยังไงทำไมพี่อิดขายดีขนาดนี้
อย่างแรกเลยนะ ถ้าขายดีเราต้องบอกว่าตัวผลิตภัณฑ์เราดีอย่างที่ทุกคนรู้อีซูซุเขาจะเน้นเรื่องทนเรื่องประหยัดอยู่แล้ว แต่ที่เหนือกว่านั้นคือความคุ้มค่าอยากจะบอกอีกอย่างหนึ่งก็คือพวกบริการหลังการขายของอีซูซุเข้าศูนย์ที่
อ่า ครับ
หนึ่งพัน สองพัน บาทแค่นั้นเอง ถึงตัวรถจะหลักล้านล้านกว่าอย่างเงี้ยเข้าศูนย์ไม่ได้แพงช่วย
อืม อืม
save เงินในกระเป๋าได้เยอะ
ยัง ยังกับมอไซค์เลยนะ
อ่า
เข้าศูนย์พันกว่าบาท
ลูกค้าก็มีตังค์เหลือมาแต่งแบบนี้ไงพี่
อ่าไม่น่าเชื่อผมอยากจะถามแทนท่านผู้ชมแล้วกันว่าถ้าเขาเนี่ยกำลังจะมี
ครับผม
plan ครับกำลังจะออกรถ Isuzu Mu X
ครับ
แล้วเขากำลังเปรียบเทียบอยู่ในใจเนี่ยว่าจะเป็นรถตัวไหนดีเอ่อของค่ายไหนดีพี่อิฐ
อืม
Isuzu ของเราเนี่ยมีจุดเด่นตรงไหนบ้างที่อยากจะป้ายยาลูกค้าสักนิดหนึ่ง
อยากจะป้ายยาถ้าอย่างเงี้ยผมจะเปรียบเทียบแบบจะพูดเฉพาะข้อดีแล้วกัน
อ่า ครับ
เราไม่อยากไปพูดถึงยี่ห้ออื่นเนาะ
อืม
อย่างของ Isuzu อย่างเงี้ยอย่างแรกเลยของเราจะได้เรื่องความกว้างขวางกว่า
อ่า
ถ้าเอาจริงๆตีตัวรถอะถ้าเราดูไซส์ภายนอกมันจะไม่ต่างกันเยอะหรอกแต่ถ้าเข้านั่งภายในอย่างเงี้ยเรื่องการออกแบบภายในเรื่องหลังคาที่สูงโปร่งกว่าอย่างเงี้ยเวลาเรานั่งความรู้สึกของเราจะรู้สึกสบายให้ความรู้สึกเขาเรียกว่าให้ความรู้สึกครอบครัวมากกว่า
ครับผม สุดยอด อ่า
อ่าแล้วก็พวกมีแอร์ทั้งสามตอนเลยเบาะนั่งตอนที่สามน่าจะสบายที่สุดแล้วนะในตลาด พีพี
อืม
วี หรืออย่างลูกค้าบางท่านอาจจะเปรียบเทียบกับรถที่เป็นไซส์เล็กลงหน่อยเป็นพวก
นี่นะ
เอส ยู วี อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ราคาอาจจะใกล้เคียงกันแต่ว่าที่ต่างกันคือความกว้างอยู่แล้ว
เออใช่
ถ้าเรามีเงินอย่างเงี้ยเราสามารถไปเพิ่ม option ได้สมมุติว่าเราจะไปเล่นตัว MU-X ตัวเริ่มต้นใช่ไหมราคาล้านหนึ่งเองแต่ว่าถ้าเราไปเล่นตัว เอส ยู วี ราคาอาจจะไล่เลี่ยกันอาจจะ option มาเต็มกว่า
อ่า อ่า
แต่ถ้าเรามีทุนทรัพย์มากพอเราสามารถแต่งเติมไปเรื่อยๆได้แต่ว่าไซส์รถไม่สามารถทุบได้นะ
อืม เออใช่
ซื้อทีเดียวต้องใหญ่นะ
<laughs> อ่าครับพี่
เราใช้รถไม่ใช่แค่สองปีสามปีเราใช้ทีเจ็ดปีสิบปีขั้นต่ำอยู่แล้ว
สุดยอดเลย
ไซส์มันจบทีเดียวก็คือจบ
สุดยอดเลยแล้วพี่อิฐครับ
อยากให้คิดระยะยาวมากกว่า
รถคันนี้เนี่ยแต่งอะไรไปบ้างครับผม
คันนี้ก็
สวยมากเลย
อย่างหลักๆเลยก็อย่างที่เห็นนะครับถ้าพี่นัทมาต้องวาซูม่าแน่นอนอยู่แล้ว
แน่นอนครับอันนี้ไฮไลท์ครับ
อันนี้เป็นวาซูม่าเต็มเซตเอามีแค่อย่างเดียวที่ไม่ได้ของวาซูม่าแค่ตัวนี้เอง
อ่า
อ่าแค่นั้นนะบอกแค่นั้นที่เหลือเป็นของวาซูม่าเต็มเซตทั้งหมดเลย
ครับผม
ก็เป็นเซตใหม่ทั้งเซตที่มีซุ้มล้อมีกาบประตูข้างแล้วก็คาดเอวมีไฟใหม่ของพี่นัท
อ่าเป็นเป็นชุดใหม่ล่าสุดแล้วก็มีอัปเกรดเวอร์ชันตรงคาดเอวแบบแบบมีไฟด้วยแล้วมีโลโก้แถมของเรานี่ยังรับประกันถึงหนึ่งปีเต็มนะ
ใช่
แล้วก็ยังมีบัตรรับประกันให้ด้วย
ใช่
อ่าครับ
แถมเท่กว่าเจ้าอื่นคือมีบัตรรับประกันเนี่ยลูกค้าชอบมากครับเขาดูแบบมันดู high-end มากเจ้าอื่นไม่มี
และอย่างนี้ครับพี่อิฐครับถ้าท่านผู้ชมเนี่ยเขาเห็นคลิปนี้ครับแล้วอยากได้รถหล่อๆแบบนี้มีแคมเปญอะไรเด็ดๆที่จะฝากให้ลูกค้าผมบ้างครับ
ครับ แคมเปญเอาเป็นว่าทักมาหาคุยกันได้นะครับผมบอกแล้วผมเน้นขายเยอะถ้าขายไม่ดีจริงโปรโมชั่นไม่แรงจริงลูกค้าไม่มาแน่นอนผมบอกอย่างนี้ดีกว่าทักหาอิดได้เลยนะหรือจะ
ถูกต้อง อ่า
contact ทางพี่นัทก่อนก็ได้หรือโทรหาผมก็ได้ศูนย์ เก้า สาม เก้า ศูนย์ เจ็ด เก้า ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ รับแต่งทุกอย่างนะครบจบลูกค้าไม่ต้องไปวิ่งวน สามสี่ วันเพื่อแต่งให้ครบแต่ละอย่างของผมออกนี่พร้อมเลยทีเดียวล้อแม็กชุดแต่งทำอะไรมีให้ครบ
อ่า
รวมไปถึงตัวประกันด้วยนะของผม
ครับ
ถ้าเป็นที่อื่นเขาอาจจะแถมอันนี้อยากจะเน้นหลักเรื่องตัวประกันชั้นหนึ่งเป็นหลัก
อืม
ในการออกรถใหม่แต่ละทีเนี่ยประกันชั้นหนึ่งเขารับประกันเฉพาะตัวรถนะแต่ส่วนของชุดแต่งพวกอะไรพวกนี้ไม่ได้รับ
อือฮึ
ผมจัดการเรื่องคุ้มครองให้ครบหมดจบที่เดียวนะ
อืม โหยสุดยอดคือมาหาพี่เอกนี่จบครบทั้งคัน
จบครบทีเดียวคิดเผื่อไว้ให้ลูกค้าหมดแล้วแนะนำเสริมได้หมดหรืออีกนิดนึงอยากจะเปรียบเทียบอยากจะแต่งไม่จำเป็นต้องเต็มเซ็ตแบบนี้ก็ได้ปรึกษากันได้นะล้อแม็กช่วงล่างอะไรที่เป็นเกี่ยวกับตัวรถการแต่งรถปรึกษากันได้หมดไม่ซื้อไม่ว่านะขอแค่ทักมาคุย
อ่า อ่า อืม แต่ผมต้องพูดอย่างนี้ว่า พี่อิฐเนี่ยกับผมเนี่ยก็ดีลงานกันมาน่าจะร่วมปีกว่าๆแล้ว
ใช่ครับ
ต้องบอกว่าแกขายเยอะมากๆจริงๆและแกเน้นจำนวนแล้วก็บริการหลังการขายนะพี่อิฐนะ
ใช่ ผมเน้นขายเยอะๆบริการลูกค้าเยอะๆเป็นปากต่อปากดีกว่าครับ
สุดยอด จริงใจครับพี่จริงใจมากๆ
ใช่ ถ้าไหนดีเราก็แนะนำว่าดีผมเป็นคนขายง่ายๆเลย
วันนี้เราก็อาจจะลาท่านผู้ชมไปแต่เพียงเท่านี้ดีกว่าครับแล้วก็เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้า
ครับ
ต้องมีสาระดีๆมาฝากท่านผู้ชมอีกแน่นอน
ชอบชุดแต่งวาซูมาแบบนี้อยากออกรถพร้อมชุดแต่งแบบนี้ทักหาอิดได้นะครับศูนย์ เก้า สาม เก้า ศูนย์ เจ็ด เก้า ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ฝากร้านอีกทีหนึ่งเลยผมอิดครับผม
ขอบคุณมากๆครับผมพี่อิฐครับวันนี้ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณมากครับพี่นัทขอบคุณคุณผู้ชมด้วยครับ
ขอบคุณครับ แล้ววันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับพี่อิฐนะครับจากช่อง YouTube อิฐอีซูซุด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณสถานที่แห่งนี้นะครับ อีซูซุเมโทรสาขาชัยพฤกษ์นะครับและที่ขาดไม่ได้นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับชุดแต่งวาซูมา X จากบริษัท ที เอ็ม ซี Auto Work ผู้ผลิตและจำหน่ายชุดแต่งอย่างเป็นทางการ บอกแล้วเรื่องชุดแต่งให้ไว้ใจผม